สวัสดีค่ะนี่ต้อนรับสู่ช่อง Park Jiminshop นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวพวกของติ่งค่ะ ตั้งโทรศัพท์พัดลมต่างๆ นานานะคะ พวกของ gift shop ของเล็กๆน่ารักน่ารักกันนะคะ ก็มีซองสุ่มสกุชชี่ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวจากตรงนี้กันก่อนเลยนะคะขึ้นในที่ชื่อคลิปเลยนะคะ
เลยนะคะ
@zvx3522y นะคะ มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ อย่าลืมใส่แอดเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะคะ ก็สนใจ ชื่อ Facebook เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เหมือนกันนะคะ ค่าส่งลทบ30 ems 50 นะคะ คิดตามน้ำหนักเนาะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มรีวิวสินค้ากันเลยรบกวนก็ขออภัยนะคะ
ถ้ามีเสียงรบกวน
มาเริ่มที่อย่างแรกเลยนะคะ จะเป็นพัดลมนะนี่อันนี้จะเป็นกล่องด้านนอกนะคะ ก็แม่ค้านะคะ มีพร้อมส่งเป็นลายมินเนี่ยนอย่างนี้เลยนะคะ จะเป็นพัดลมแบตเตอรี่นะคะ ไม่ต้องใช้ถ่านนะ นี่ก็กดพัดได้เลยเย็นสบายนะคะ ก็ด้านในนะคะจะมีเป็นสายชาร์จแถมให้ด้วยนะคะนี่ก็เวลาถ้าแบตหมดนะ มันก็จะสามารถเสียบชาร์จได้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงหัวตรงนี้ต่อกับสายหัวชาร์จของโทรศัพท์มือถือที่มีได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นชาร์จแบตไปในตัวอย่างนี้เลยนะคะ ก็ราคาเพียง 130 บาทเท่านั้นนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ รีบมาสั่งได้เลยที่ขาตั้งโทรศัพท์นะคะ
ต่อ
อันนี้ขาตั้งโทรศัพท์ไซส์เล็กนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหลือพร้อมส่งแค่ไซส์เล็กนะคะ เพราะว่าไซส์ใหญ่หมดแล้วนะ ก็จะมีทั้งหมด5สีนะคะ เขียวม่วงแดงส้มเหลือง นี่ค่ะก็สามารถกางออกแล้วก็ตั้งอย่างนี้ได้นะ แล้วก็ตรงหัวนะคะ สามารถบิดได้นะ นี่นะคะ ก็ปรับอะไรได้หมดเลยนะคะ นี่ก็เป็นที่ใส่โทรศัพท์มือถืออย่างนี้นะ เป็นขาตั้งโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็สามารถใช้ดูหนังดูซีรีส์ตั้งดูได้แบบไม่ต้องปวดมือหรือว่าจะใช้ถ่ายรูปก็ได้นะคะ ราคาเพียงอันละ 70 บาทเท่านั้นค่ะมานะคะ เป็นกิฟลูกปัดนะคะ นี่ก็มีหลายสีมากๆนะคะ นี่ตอนมันเป็นช่วงฮิตฮอตเลยนะ ก็นี่นะคะแบบแพ็คอย่างนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 60 เม็ดนะ ก็ราคาแพ็คละ 45 บาทนะคะ หรือว่าใครอยากได้แบบใช้นิดเดียวก็จะมีแบบขายแยกอย่างนี้นะคะ นี่อันนี้จะได้10 ตัวนะคะ 10 ตัวราคา 10 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าใครซื้อนี้ก็จะคุ้มกว่านะ ก็มี 2 แบบนะคะ นี่อันนี้แพ็คละ 45 แล้วก็เป็นแพ็คเล็ก 10 บาทค่ะกิ๊บแบบติดผมอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็จะเป็น
ก็มีหลายแบบมาก แพ็คละ 10 20 บาทอย่างนี้นะคะ นี่ ขอเอาลายให้ดูคร่าวๆนะคะ ลายน่ารักมากเลยนะ ก็มีหลายลายนะคะ คือขอรูปขอทักมาขอดูรูปลายกิฟได้นะคะ แค่กิฟเนาะนี่ เพราะว่าปรางเอาลงมาไม่หมดนะคะ ใครสนใจจริงๆก็ทักมาขอดูราคาได้เลยนะคะ จะมีเป็นราคาแพ็คละ 15 บาท 20 แล้วก็ 25 บาทไม่เกินนี้นะคะ มีหลายแบบนะคะ ทักมาขอดูรูปได้นะคะที่เป็นโลโมการ์ดนะคะ
ต่อมานะคะเป็นเนาะ
นี่จะเป็นโลโมการ์ดแบบกลุ่มของ BTS นะคะ จะมีเป็น 2 รุ่นนะ ก็1 กล่องนะคะ จะมี 30 รูปนะคะ ไม่ซ้ำกันเนาะ เป็นทั้งแบบกลุ่มแล้วก็แบบ member เดี่ยวนะคะนี่ ก็จะมีของ BTS เป็น 2 แบบนะคะ แล้วก็จะมีของ Blackpink แบบกลุ่มเหมือนกัน แล้วก็จะมีแบบจินยอง GOT7 อันนี้จะเป็นแบบเดี่ยวนะคะ เป็นแบบ main เดี่ยวเนาะ ก็ราคากล่องละ 49บาทเท่านั้น
อันนี้นะคะจะเป็น
photobook นะคะของ BTS นะ เป็นรุ่น Love Yourself นะคะนี่ คือด้านในอ่ะสีสวยมากจะเป็นเหมือนนิตยสารเลยนะคะมีภาพมีสีมีรายละเอียดข้อมูลอะไรอย่างนี้เนาะก็คือคุ้มมากๆคือนี้ปราง pre-order มานะคะนี่ก็จะมีเป็น2รุ่นนะคะอันนี้จะเป็นแบบ Wings นะคะ นี่ก็คือซีลมาเลยนะคะ pre-order มาเนาะก็อันนี้นะคะเซลล์จากราคา250 บาทเหลือราคา100เล่มละ150 บาทเท่านั้นนะคะใครสนใจก็รีบทักมาสั่งเลยหายากนะคะจะเป็นสบู่ล้างหน้ามินิบลูนะคะแบรนด์
อันนี้แล้วนะคะ
Happy Blink เนาะก็น่าจะเห็นผ่านๆมาอยู่เพราะว่าแบรนด์นี้ดังอยู่นะคะ ก็จะเป็นสบู่ล้างหน้ากลิ่นนมนะคะคืออันนี้จะเป็นรุ่น limited นะคะก้อนละ49 บาทเท่านั้นนะคะนี่คือปรางก็ใช้อยู่นะมันก็โอเคเลยล้างออกมาก็รู้สึกว่าหน้าลื่นสะอาดขึ้นนะคะแล้วก็หอมกลิ่นนมมากๆนะคะนี่ limited edition นะคะก็ก้อนละ49 บาทเท่านั้นนะคะนี่ มีเลขอย.จดแจ้งมีอะไรพร้อมเลยนะคะมั่นใจได้เลยแผ่นแปะผมนะคะมี5สีนะดำเขียวมิ้นท์แดงชมพูแล้วก็ม่วงนะคะเป็นแผ่นแปะผมอย่างนี้แบบเก็บลายผมอย่างนี้นะคะนี่
นี่นะคะจะเป็น
ก็1ซองนี้นะคะจะมีทั้งหมด2แผ่นนะคะก็เก็บลายผมเวลาแต่งหน้าเวลาอาบน้ำล้างหน้าอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะคะคือขายดีมากๆซองละ10 บาทเท่านั้นนะคะก็คือได้2อันก็คือตกชิ้นละ5 บาทนะคะในซองหนึ่งก็มี5สีให้เลือกนะคะใครสนใจก็แคปมาสั่งนะคะก็จะเป็นกระดาษโน้ตโพสต์อิทต่างๆเนาะก็ตอนนี้นะคะของเหลือแค่นี้แล้วนะอย่างแรกนะคะจะมีเป็นเทปนะ
ตรงนี้ได้เลย
ก็เหลือ2ลายตามนี้เลยนะคะเป็นลายม้ายูนิคอร์นอย่างนี้แล้วก็เป็นลายดาวนะคะ อย่างละม้วนเนาะก็อันนี้ม้วนละ20 บาทเท่านั้นนะคะนี่คือลายกระดาษน่ารักแล้วก็สีสวยมากนะคะแล้วก็จะมีเป็นกระดาษโน้ตตามนี้เลยมี4ลายตามนี้ค่ะ คิตตี้เคโรโรนะคะแล้วก็คุโรมิเนาะก็จะเป็นแพ็คอย่างนี้นะคะหนามากนะได้200แผ่นเลยนะคะก็ราคาแพ็คละ35 บาท3แพ็ค100 บาทนะคะสนใจลายไหนก็วงมาได้เลยนะแล้วก็จะมีเป็นกระดาษโพสต์อิทอย่างนี้เลยนะคะเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะ นี่ ก็จะมีเป็นแมวน้ำเพนกวินหมูจิ้งจอกนะคะก็เป็นเล่มอย่างนี้นะคะก็นี่ได้เยอะอยู่นะก็ราคาเล่มละ10 บาทเท่านั้นนะคะคุ้มมากๆสนใจอะไรไหนก็แคปมาเลยนะคะแล้วก็จะมีเป็นโพสต์อิทแบบแกะอย่างนี้นะคะ แกะก็เขาจะมาเป็นเซตอย่างนี้เนาะอันนี้ก็ราคา20 บาทนะคะแล้วก็จะมีเป็นปอมปอมปูรินอันนี้จะเป็น โพสต์อิทเหมือนกันนะคะอันนี้ราคา10 บาทเท่านั้นนะตามคำเรียกร้องนะคะก็ได้ทำซองสุ่มซองละ19
นี่นะคะมานะคะ
บาทขึ้นมานะคะเป็นซองสุ่มของทางร้านเองเนาะก็มีแจ็คพอตทั้งหมด7ชิ้นเลยดูดิคือแจ็คพอตพวกนี้ราคาแบบ50 60เลยนะนี่นะคะคือซองละ19 บาทถ้าเลือกเบอร์โดนก็เอาไปเลยนะคะนี่ทำมาจำกัด50ซองนะคะมีแจ็คพอตเกินราคาอยู่ทั้งหมด7ซองนะคะคือแบบที่คุ้มมากๆแต่ว่าพวกนี้ก็คือเกินราคานะคะพวกนี้ก็คือราคา25 บาท30 บาท up แล้วนะคะนี่ก็ให้ดูคร่าวๆนะคะนี่เหมือนถ้าได้อันนี้ก็ราคา25แล้วเนาะนี่คือแบบคุ้มมากนี่นะคะ ก็ซองละ19 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นของคร่าวๆนะคะก็อาจจะมีนอกเหนือเป็นแค่แบบบันแกะพี่สแตมแต่ว่าอันนั้นก็ราคา50อันนี้ก็เกินราคาเหมือนกันนะคะนี่ อันนี้จะเป็นของส่วนใหญ่คร่าวๆนะคะทำมาจำกัดแค่50ซองเท่านั้นนะคะ สามารถแคปมาสอบถามมาเลือกเบอร์มาสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ นี่มีจำนวนจำกัดแจ็คพอตอันนี้เหมือนเฟรนช์ฟรายอันนี้ก็ราคา55บาทแล้วนะ คือได้จากซองสุ่ม19บาทคือคุ้มมาก นี่นะคะ อันนั้นก็60บาทแล้วนะคะซูชิพวกนี้ก็35 40อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็ซองละ19บาทนะคะ ถ้าซื้อ2ซองขึ้นไปนะคะ บวกเพิ่มซองละ5บาทนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปบวกค่าส่งเพิ่มเนาะ คือบวกเพิ่มแค่ราคาซองนะคะ ก็สนใจก็แคปมาสั่งได้เลยนะคะ ทำจำกัดแค่50ซองเท่านั้นนะคะ นี่ แจ็คพอตแบบเยอะมาก เกินราคาทุกซองแพ็คในร้านตอนนี้ก็เหลือแค่นี้แล้วนะคะ
ของ
คือ รีบมาสั่งซื้อก่อนหมดเลยนะคะ ก็มาเริ่มที่อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวจะลดราคาให้ด้วยนะ จะมีเป็นเคฟซูมิโกะอย่างนี้เลยนะคะนี่ ตัวการ์ตูนซูมิโกะน้ำกลิ่นหอมนะคะ เนื้อดีนะ อันนี้เซลล์ไปเลยนะคะ200บาทเท่านั้นเนาะ แล้วก็จะมีเป็นปังฮอทดอกคาเฟ่เดียนนะคะ อันนี้ก็ ลดเหลือ120บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นก้อนเมฆนะคะ บูบูเดอะคาว ลดไปเลยนะคะ เหลือ125บาทนะคะ อันนี้ก็เหลือชิ้นเดียวแล้วเหมือนกัน ลดเลยนะคะ125บาทเนาะ แล้วก็จะมีเป็น มาการองหัวใจแฮมสเตอร์นะคะ อันนี้260บาทนะคะ หอมมากๆ สีสวยมาก พิซซ่าคิตตี้นะคะนี่355บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็น บันคริสต์มาสของแบรนด์พิชาชาบันนี่คาเฟ่นะคะ แล้วก็ Cutie Creative เนาะ ชิ้นใหญ่ชิ้นหนามากๆนะคะ280บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็น คิตตี้ป๊อปคอร์นยักษ์อย่างนี้เลยนะคะ หายากมากๆ rare นะคะ นี่ค่ะลดจาก420เหลือ400 บาทจะเป็นของแท็กที่ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ
นี่นะนะคะ
เป็นของคิวเป็นของ Creamy Candy นะคะนี่ จะเป็น Yummy Bear เฟรนช์ฟรายอย่างนี้เลยนะคะ ชิ้นใหญ่มาก ยักษ์มาก หอมมากๆนะคะ นี่นะคะ ก็ลดจาก545บาท เหลือ535บาทนะคะ ใครสนใจก็แคปมาสั่งได้เลยนะคะ ปกติ600 บวกเฮดบันโดราเอมอนเนาะ
จะเป็นนี้นะ
เป็นของ Mix นะคะ NIC ก็เหลือ2หน้านะคะ เป็นหน้าแบบยิ้มอย่างนี้ แล้วก็เป็นยิ้มแบบ อมยิ้มอย่างนี้นะคะ ก็เซลไปเลยนะคะ เพราะแพ็กเกจยักษ์เนาะ คือหมดแล้วหมดเลยนะคะ แรมากๆ ก็ลดจาก200บาทเหลือ175บาทเท่านั้นนะคะ ไม่มีใครขายแล้วนะ รีบมาสั่งกันได้เลย
เริ่มที่กองนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะเริ่มเป็นอย่างแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโตเกียวนะคะของจิงเกอร์เบลนะคะหนึ่งชิ้นใหญ่มากๆ มีฮอทดอกด้วย 160 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปลาหมึกคิวตี้นะคะอันนี้ก็ ลดเหลือ 120 บาทนะ แพนด้าโอริเกอร์นะคะ 10โรแมวนะคะ อันนี้ปาเห็นตำหนิจิ๊บเดียวตรงมือมันเนี่ยหนึ่งจิ๊บเดียวเองนะคะนี่2ก็คือถ้าเห็นก็แจ้งตำหนิเนาะนี่ อันนี้เซลล์ไปเลยนะคะ เหลือ 105 บาทเท่านั้นนะ แล้วก็จะมีเป็นคัพเค้กแมวคาเฟ่ซากุระนะคะลดเหลือ 110 บาทเท่านั้นนะคะ เฟรนช์ฟรายจิงเกอร์เบลนะคะเหลือเป็นสีชมพูอย่างนี้เลย สีเข้มเนาะ อันนี้ลดเหลือ 170 บาทค่ะข้าวปั้นคิตตี้นะมี 3 สีนะ รุ้งชมพูแล้วก็เหลืองนะคะ แต่ละกลิ่นก็จะมีเอ้ยแต่ละสีก็จะมีกลิ่นที่ต่างกันออกไปนะคะ นุ่ม slow เหมือนกันนะ ข้าวปั้นนะคะเซลล์เหลือ 125 บาทเท่านั้นนะคะ ทั้ง 3 สีเลย แล้วก็จะมีเป็น Silly Pools นะคะนี่เหลือ 2 กล่องสุดท้ายแล้วก็ไปลุ้นเอาเองเลยนะคะนี่ก็เซลล์ไปเลยนะคะ เหลือกล่องละ 125 บาทเท่านั้นนะคะ ปกติคือ 200 บวกเลย แล้วก็จะมีเป็นโดนัทแพนด้าค่ะของคูนิมารุจะเป็นแพนด้าอย่างนี้เลยนุ่ม slow นะคะ อันนี้ลดไปเลยเหลือ 190 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปังปอนมิกกี้นะคะนี่ชิ้นหนานะ สีชมพูนะคะ อันนี้ก็ลดเหลือ 170 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปังปอนของ Cutie Creative นะคะเป็นปังปอนมัมมี่ อันนี้ rare แล้วนะมี2ลายนะคะ อันนี้เขาไม่ผิดประกันเพราะมันถุงมันเป็นอัดลมเนาะ ก็นี่นะคะ อันละ 250 บาทเท่านั้นนะคะ คือปกติ 400 บวกเลยนะ แล้วก็ rare แล้วนะคะ ไม่มีใครขายแล้วเนาะ แล้วก็จะมีเป็นพวกเบเกอรี่นะคะ มีเป็นไอติม เค้ก cinnamon roll แล้วก็เค้กเซี่ยวอย่างนี้เลยนะคะ แพ็กเกจกาวอาจจะไม่แน่นนิดนึงเนาะ เอามาเซลล์ให้นะคะ เนื้อแน่นเนื้อดีนะ สนใจแบบไหนก็แคปเลยนะคะ ราคาเพียงชิ้นละ 100 บาทเท่านั้นนะคะนี่สกุชี่ที่มีตำหนิจากโรงงานนะคะ เป็นของใหม่ทุกชิ้นนะแต่ว่ามีตำหนินะคะเลยเอามาเซลล์ในราคาที่ถูกสุดๆแบบหาไม่ได้แล้วนะคะ มาเริ่มที่อย่างแรกเลยนะ ก็จะมีเป็นอุนจิกาแล็กซี่อย่างนี้นะคะ จะมีตำหนิประมาณนี้เลยขอคนรับได้นะคะ คือราคานี้เนาะนี่ราคา 5 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอุนจิอย่างนี้เลย แต่ว่าตำหนิน้อยก็อันเมื่อกี้อันนี้ราคา 7 บาทนะคะ ม้ายูนิคอร์นเนาะจะมีเป็นแบบสีถลอก crack อย่างนี้นะคะ ขอคนรับได้นะ ราคาชิ้นละ 7 บาทนะคะ สนใจชิ้นไหนก็แคปมาเลยของมีจำนวนจำกัดนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นพุดเดิ้ลของแบรนด์พีจอมี่อันนี้เป็นของแท้นะคะ มีตำหนิ crack ๆให้คร่าวๆนะ นี่นะคะ อันนี้ราคา 10 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไอติมอย่างนี้นะคะ เป็นรอยสีเลอะนะคะนี่ แล้วก็มี crack นิดหน่อยนะคะ ราคา 9 บาทเนาะ แล้วก็จะมีเป็นไข่พีจอมี่นะคะ อันนี้เป็นของแท้แต่ว่าแพ็กเกจอันเก่ามันขาดเนาะ ก็เลยเปลี่ยนแพ็กเกจให้นะคะ มีลายเส้นนะ มีตำหนินิดเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้ราคา 20 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นขนมปังกุเดทามะนะคะนี่ชิ้นใหญ่นะ จะมีตำหนิสีเลอะนะคะ เล็กน้อยมากๆ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ 12 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นชามข้าวญี่ปุ่นนะคะนี่ อันนี้เป็นไซส์กลางนะคะ มีตำหนิสีเลอะแล้วก็ crack ขาดเนาะ อันนี้ราคา 8 บาทนะคะ สนใจชิ้นไหนก็แคปมาเลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ กล่องนี้ขอคนพร้อมโอนเท่านั้นนะคะ ราคานี้เลย